สวัสดีค่ะ หนูนางสาวนิชพันธ์ เหงชวันกุล จากโครงการการสืบสานวัฒนธรรมการละเล่นประเพณีปีใหม่ม้งค่ะ ถ้าพูดถึงประเพณีปีใหม่ม้ง ดิฉันเชื่อได้ว่าหลายๆคนณที่นี้อาจไม่เข้าใจประเพณีปีใหม่ม้ง ประเพณีปีใหม่ม้งเป็นประเพณีหนึ่งของชนเผ่าม้ง ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด เยาวชนบ้านดอนไพวาน ตำบลพง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน ก็เป็นเยาวชนชนเผ่าม้งชนเผ่าหนึ่ง ที่มีประเพณีปีใหม่ม้งเป็นของตัวเอง ความเป็นมาของประเพณีปีใหม่ม้ง เป็นประเพณีที่มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่ยาวนาน มีการละเล่นที่เป็นจุดเด่น เช่น การ เล่นลูกข่าง เล่นลูกช่วง หรือว่าการเป่าแคน แต่ วัยรุ่นสมัยใหม่ หรือว่าเยาวชนสมัยใหม่กลับไม่ให้ความสนใจ หรือ ไม่เข้าใจถึงประเพณี ซึ่งดิฉันก็เป็นหนึ่งในเยาวชนรุ่นใหม่ แต่ดิฉันกลับเห็นว่าทำไม เยาวชนรุ่นใหม่เขาถึงไม่ใส่ชุด ที่เป็นประจนที่เป็นชนเผ่าของตัวเองจริงๆ ทำไมเขาถึงใส่ทำไมแบบ สั้น หรือว่าไม่มีผ้าปาก หรือว่าหมวกก็ไม่ใส่ ดิฉันเลยเห็นว่าการละเล่นของเราถ้าเราไม่สืบสานเอาไว้แล้วใครจะมาสืบสาน ดิฉันก็เลย ร่วมทำโครงการกับมูลนิธิสยามกัมมาจลกับวัดโป่งคำค่ะ ซึ่งเริ่มจากการทำงานนะคะ และดมความคิดเห็นถึง วัฒนธรรมหรือว่าการละเล่นที่หายไป หายไปเมื่อไหร่ แล้วทำไมถึงหายไป ที่หายไปนะคะ เพราะเยาวชนรุ่นใหม่นำวัฒนธรรม สากลเข้ามาเล่น เช่นการเล่นฟุตบอล หรือว่าวอลเลย์บอล ตะกร้อ เปตอง อย่างนี้ค่ะ 2. การลงพื้นที่เก็บข้อมูล การลงพื้นที่เก็บข้อมูล โดยจะสัมภาษณ์ด้วยปากค่ะ แล้วก็ 3. การรวบรวมหลักฐาน 4 ก็ การนำเสนอข้อมูลสู่ชุมชน 5. การ จัดกิจกรรมหรือว่าประเพณีขึ้นมาค่ะ ซึ่งที่ผ่านมามันไม่ได้ง่ายอย่างที่พูดหรอกค่ะ เพราะมีทั้งท้อทั้งเหนื่อย ทั้งไม่อยากทำ เพราะคนในชุมชนหรือว่าเยาวชนไม่ให้ความสนใจ ไม่ให้ความร่วมมือ แต่ดิฉันกับเพื่อนๆก็ไม่ท้อค่ะ ก็สู้ต่อไปจนสำเร็จค่ะ ถ้าประเพณีปีใหม่ม้งไม่มีแล้วเยาวชนพันดอนไพวันจะเป็นยังไง ดิฉันอยากให้คนม้งในที่นี้ลองคิดดูนะคะ คุณภูมิใจไหมคะ ที่คุณเกิดเป็นคนม้ง คุณไม่ภูมิใจหรอที่คุณเกิดเป็นชนเผ่าม้ง ขอบคุณค่ะ